วิธีปรับลูกศรให้ตรงนะครับในโปรแกรม Word นะครับบางทีเราขีดลูกศรมาแล้วนะครับ เรามีการแก้ไข รูปร่างนะครับทำยังไงลูกศรก็ไม่ตรงนะครับ มาดูวิธีการแก้ไขปัญหาเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ไปที่รูปภาพของเรานะครับ บางทีเราได้ลูกศรมาแบบนี้ใช่ไหมครับ เราจะปรับให้มันตรงนะครับให้มันตรงมันก็ไม่ตรงนะครับ มันก็ไม่ตรงเนาะ ยังไงก็ไม่ตรงนะครับ บางท่านบอกว่าเอาลูกศรมาใหม่นะครับ ไปที่แทรก รูปร่าง ลูกศร และให้กดชิปนะครับ มันก็ตรงจริง แต่ถ้าเราแก้ไขปัญหาเนี่ยเราแก้ไขหัวข้อหรือว่ายืดอะไรต่างๆนะครับ มันก็ไม่ตรงอยู่ดีนะครับเนาะมันปรับยากนะ วิธีแก้นะครับ ให้คลิกที่ ลูกศรนะครับ จากนั้นแล้วนะครับ ให้ไปที่เมนูเค้าโครงนะครับ แล้วที่ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตัวเลือกเค้าโครงเพิ่มเติมนะครับ กรณีแบบนี้นะครับ ให้ไปที่เมนูขนาดนะครับ ดูซิว่าตรงนี้เป็นแนวนอนใช่ไหมครับ แนวนอนก็คือตรงนี้นะครับ ความสูงนะครับ เราก็ปรับเป็น0นะครับ แล้วก็ กดตกลงนะครับ นี่ตรงเรียบร้อยนะครับ ส่วน แนวตั้งแนวดิ่งนะครับ ก็ไปเหมือนเดิมนะครับ ไปที่เค้าโครงแล้วก็ตำแหน่งนะครับ จากนั้นแล้วก็ไปที่ตัวเลือกนะครับ แล้วก็ขนาดนะครับ จากนั้นข้างบนนะครับเป็นข้างล่างเนาะข้างล่างนะครับ เป็น0นะครับ ตกลงนะครับตรงเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ แค่นี้กันนะครับ สวัสดีครับ